ยังจำวันนั้น เธอกับฉันได้มาพบกัน ทักทาย ไม่เคยลืมนาทีที่เธอยิ้มมาให้ เหมือนโชคชะตาพาเรามาเป็นเพื่อนกัน เก็บสิ่งดีๆ ที่เรามีให้กันและกัน นานาน สุขและทุกข์เรื่องราวมากมายที่ได้ผ่าน ทุกๆคืนวันเหมือนฝันที่เลยล่วงไป
เราเดินมาถึงไกลสุดจุดแยกฝัน เบื้องหน้าเรานั้นคือโลกกว้างใหญ่ จดจำเอาไว้ว่าเรายังเป็นเพื่อนและพี่น้อง ศรัทธาบัวทองมันคงยึดเหนี่ยวหัวใจ แม้ว่าในวันนี้ เรานั้นต้องแยกกันไปไม่สิ้นสุดความสัมพันธ์
สวัสดีค่ะอเจ้า ชื่ออัญชัญ เกตุทับทิมนะคะ ทำงานอยู่ที่สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ อยู่ฝ่ายสำนักงานผู้อำนวยการ เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไปนะคะ ก็บางทีก็ท้อ แต่เราการท้อของเรามันไม่ใช่ว่าท้อไปเลยนะคะ ขอให้เรามีจุดยืนของเราว่าเราต้องทำในจุดนั้นให้สำเร็จแล้วก็มา คือเรามาทำงานด้วยความ สบายใจ เราอย่าเก็บความทุกข์ไว้ คือมา มาแล้วก็ร่าเริงแจ่มใสมาพบเพื่อนๆน้องๆ แล้วเราก็จะมีความสุขในการทำงานค่ะ ฝากน้องๆนะคะที่ที่อยู่ที่สำนักเนี่ยค่ะ ว่าขอให้น้องๆทำงานอย่างมีความสุข ตั้งใจทำงาน แล้วก็มีอะไรก็คุยกัน หันหน้าเข้าหากัน ปรึกษาหารือกันนะคะ ในงานและหรือหรือในเรื่องต่างๆ แล้วก็อยากให้ทำงานด้วยความสุข รักกันเหมือนบ้านเหมือนพี่น้องกันค่ะ เพราะว่าสำนักวิทยาการเนี่ย เป็นเหมือนเหมือนพี่น้องกันจริงๆเลย การแล้วก็ทำงานกันเป็นทีมที่เห็นนะคะ
เรานั้นต้องแยกกันไปไม่สิ้นสุดความสัมพันธ์
ยังมีความรัก ที่ถักทอเชื่อมใจของเรา ถึงกัน จากกันไปแต่มีสายใยที่คงมั่น ของราชมงคลธัญบุรี ยังจำวันนั้น เธอกับฉันเพิ่งมาพบกัน ทักทาย แต่วันนี้ต้องมาล่ำลาแยกกันไป เหลือไว้เพียงความทรงจำประทับใจ สานสัญญาและสายใยบัวทอง
พอทราบอายุขวัญตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบๆน้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวย ยังแต่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังงาบวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สี่สิบยังแจ๋ว นะแจ๋วเสียจนหน้าเจ็บ อิ่มแม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมักมันเอามาตอน สี่สิบห้า หอยแม่แก้มสองหยิบ ห้าสิบดูสิยังสวยขอเสียงห้าสิบหน่อย วู้ ชะ อ่ะ เยอะ วู้ฝั่งนี้เป็นไง โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังเจ้าเสียงมา น่าเจ้าเสียจนหน้าเจ็บ อิ่มแม่มะพร้าวเนื้อตันแล้วน้องเอ๋ยมันมันเอามาตอนสามสิบห้า ห้อยแม่แก้มสองหยิบ สี่สิบดูสิยังสวย ห้าสิบดูสิยังสวย หกสิบดูสิยังสวยเอายี่สิบ